ถ้าเกิดเป็นอย่างนี้นี่ ไม่ใช่ต้องเอาแบตมาพ่วงหรอ ดูไปแล้วนี่ ต้องพ่วงไหม
ต้องพวกนี้ ตัดติดไฟตรงนี้
ต้องลองสตาร์ทดูใช่ไหม
ลมมันเดินมานี่ขั้วมันไปหมดแล้วป่าโอ้ย เซ็งเลย ที่ว่าจับโคนมันชัดตรงนี้ปล่อย ไม่มีชิ้นดีแล้ว กราบ
ต้องแบบได้แบตใหม่แล้วงานแบตใหม่ต้องเข้าแล้วครับงานนี้
สั่งศูนย์ตั้งนานเรายังไม่ได้เลย
ใช่ไหม สั่งบริษัทบ่ ดวงบอกสั่งบริษัทนานแล้ว เฮ้ยแล้วแบตคุณปู่มันอยู่ไหนวะพี่
ไม่รู้ว่าเอาไปใส่ข้างในไม่รู้ ไม่เห็น
เออแบตนั้นก็มีนะน่าจะ
ไม่เห็นในรถเลยรถในรถก็ไม่มี นะอารมณ์
เอาแบตไอกาโต้มาใส่ไหม
ไม่มีเลยไอ้ว่ามีแบบมันไม่มีเบ็ดเลย การตุกการตัว ไม่มีอะไร ป่วย
ต้องทำให้มันแน่นครับไม่งั้นเดี๋ยวมันจะพรับ
อืม ติดแน่นเฟ กำลังฟังเพลงมันๆเลยคืออัดจิ้ว
ตุบตุบ ตุบ เอา
ตอนนี้เครื่องมือไม่มีอะไรหรอกมีแต่ไอ้กุญแจถอดแบตนี่เลย
มีแต่เกี่ยวกับแบตใช่ไหม ลองดู จะได้ไหม น่าจะได้นะ ร้อนมาก อยู่ห่างๆกันครับ น่าจะได้อยู่นะ อ่าได้ เลย โอ้ออกได้อยู่ โอ้ ออกได้เฉยครับ ไปเอ้ย โอ้ตัวอะไรก็ได้ อ่าร้อนร้อน เออ โอ้ดินดินเต็มเลยอ่ะ เนี่ยผมไม่ชอบดินทรายเพราะว่ามันสกปรกรถแบบนี้แหละ เดี๋ยวเราให้อยู่มุมนี้ก่อนนะครับใครที่เบื่อมุมนี้ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมไม่สามารถ ลงไปถ่ายข้างล่างได้เพราะว่าไม่มีคนขับรถนะ อู้แอร์ก็ร้อนมาก แอร์ร้อนจัดเลยครับท่านผู้ชม สุดยอดอะ บอกเลย งานนี้ ปั๊มลมก็ไม่มีเออ เจอรถ คนดังถ่ายคลิปครับ พ่อมาวันนี้ <laughs> ไม่ได้เจอนาน ซิ่งกับแอร์มากเลย มันไม่ได้วิ่งแบบ ระบายอะรถมันร้อนจัด ใครว่างานปากบ่อไม่ช้ำรถนะครับไม่ใช่ครับ ไม่ช้ำยางก็จริง แต่ว่าช้ำเรื่องระบบความร้อน ระบบหม้อช้ำพวกหม้อน้ำแล้วก็แผงแอร์อะช้ำครับ ต้องเป่าทุกวันนะแต่วันนี้ไม่มีปั๊มลมไงเลย ต้องเป่าได้เป่าได้แต่กองครับสายลมไม่มีไปเป่าที่ปั๊มนะเป่าตามร้านก็แพงครับทุกวันนี้ โอ้โหแม่งเป่าหม้อน้ำกับเป่ากรอง แม่งเอาเอาร้อยเอาร้อยกว่าบาทอะ ผมนี่เขาสุดเลยครับจื้อเป่าหม้อน้ำกับเป่ากรองไป ปกติเป่าหม้อน้ำเป่ากรองนี่มันจะอยู่ประมาณ เอา อย่างที่ผมเคยเป่าเพลงสุดไม่เกินแปดสิบบาทครับอ่ะ แต่อันนี้เจอไปร้อยกว่าบาทโอ้ อะไรครับเนี่ย ก็เลยต้องหาต้องแบบเลี่ยงเลี่ยงการเป่าหม้อน้ำอ่ะคือขับยังไงก็ได้อย่าให้ฝุ่นมันเยอะ ผมพยายามที่จะขับเบาๆนะไม่ให้ฝุ่นมันเยอะ ตอนเย็นก็วันนี้ว่าจะหาที่เป่าหม้อน้ำก่อนเดี๋ยวดูก่อนผมอยากไปเป่าที่ร้านช่างข้อนะสายสิบเอ็ดอ่ะ แต่ว่ามันก็ไกลเดี๋ยวต้องดูก่อนว่าจะได้ไปหรือเปล่าแต่ว่าถ้าได้ไปนั่นดีนะครับเพราะว่า ราคาถูกด้วยครับกันเองมากร้านแกแล้วก็ คือเรา เราเป่าได้นานเท่าไหร่ก็ได้อะเป่าไปเถอะ เพราะว่ารู้จักครับรู้จักกันนะ นี่ครับโอ้ย ตรงก็อย่างเงี้ยครับ เจอเป่ากองไปเป็นร้อยนี่ไปไม่เป็นเหมือนกันนะ บางทีก็เงินไม่พอก็ต้องโอน บางร้านก็โอนไม่ได้ <laughs> เซ็งเลยครับ อยากหาที่เป่ามากเลยตอนเนี้ย อย่างน้อยผมอยากจะทำเออเขาเรียกว่าอะไรนะ หัวอะไรคาลิปเปอร์มาต่อไว้ต่อกับถังลมรถดีกว่าเอาไว้เป่าเวลาฉุกเฉินนะ เพราะว่าถ้าเรา ถ้าเราอย่างน้อยเราก็ได้เป่าหม้อน้ำอ่ะเออถ้ามีหัวนั้นเราเสียบเสียบสายอะไรก็ได้ไง เสียบสายลมเราเองเราซื้อสายลมมาเสียบได้ เสียบสายลมกับ ทีมงานก็ได้ แล้วมันเป่ากองเป่าอะไรได้ด้วย น้ำมันก็ ผมว่าลมมันก็แรงอยู่นะลมเนี่ยมันมันก็ไม่ถือว่ากระแรงมากหรอกแต่มันก็ประทังประทังได้เป่าอ่ะ ดีกว่าไม่มีอะไรเป่านะ เดี๋ยวต้องรอว่างก่อนเดี๋ยวจะไปหาซื้อ มาต่ออยู่ครับ ที่ร้านประเสริฐนะ เนี่ย มันก็ยากอย่างนี้แหละเป็นรถดำเนาะ ถ้าอย่าง แมคโครเนี่ยมันไม่ได้วิ่ง ไม่ได้วิ่งแบบทางฝุ่นอย่างนี้ มันก็เป่ากองเป่ากองอย่างเดียวครับแมคโคร แต่หม้อน้ำก็ ไม่ต้องเป่า มันต้องเร่งเครื่องนะครับเหมือน ทั้งฝุ่นมันเกาะแผงแอร์ด้วยแล้วก็ รถมันแบบไม่ได้รอบด้วยไงมันเหยียบเหยียบนิดเดียวอ่ะ แล้วคอมแอร์มันน่าจะ มันน่าจะไม่ได้รอบมันนะครับ เนี่ยตอนเนี้ยแอร์แบบไม่ค่อยฉ่ำนะ จะไม่ใช่ว่า จะไปโทษน้ำยาแอร์ก็ไม่ใช่นะ เนี่ย มันเป็นกับการที่เราวิ่งแบบ วิ่งทางเนี่ยเป็นตลอดนะครับสองสองงานแล้วเจอมาสองงานแล้ว ช่างยันเจ้าทำดีนะแอร์ แต่ว่าเนี่ยผมไม่ได้เป่ามันไม่ได้เป่าไงมันก็เลยไม่เย็น ตั้งแต่งานสายสิบสองนะครับอาการเนี่ยวิ่งปากโบกปุ๊บ เรียบร้อยเลยครับแอร์แบบหายนะเหมือนมันไม่ได้ระบายหรือเปล่า แต่พอเราเนี่ยพอผมออกไปถนนใหญ่ตอนเย็นอะไรเงี้ยแอร์เย็นนะแอร์เย็นจัดเลย แอร์แบบโอ้โหฉ่ำ ฉ่ำดีมากเลยอะแอร์แบบหนาวเลยครับ มันเป็นกับเนี่ยวิ่งเนี่ย ทำไงได้นะครับ เราก็ต้องทำเนาะ เป็นงาน นี่เอแบบ เนี่ย ผมเปิดสิบแปดเลยนะ ไม่ยังไม่เย็นเลยแบบสิบแปด <laughs> โอ้โห จะเป็นกระแดดร้อนก็ไม่ใช่ เพราะว่า แดดมันก็ไม่ได้ถึงกับร้อนแบบร้อนจัดเลยอะ เนี่ย แดดมันก็ไม่ได้ว่า แดดแรงนะ แดดมันก็ อืม เนี่ย ปกติทั่วไปอะ แต่ว่าแม่งโหแอร์เราทำไมมันเป็นอย่างนี้เนี่ย เปิดเบอร์แรงก็ไม่ได้นะครับ เปิดแรงแล้วเหมือนมันไม่เย็นอะ โอเคครับ เดี๋ยวคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ มาบ่นกันให้ฟังเช่นเคยครับ ไม่มีอะไรทำนะ <laughs>